สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานประตูสแตนเลสบานเลื่อน ผสมอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ ประตูเป็นประตูสแตนเลสบานเลื่อนนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตร ความสูงอยู่ที่ 140 สแตนเลสเป็นเกรด 304 นะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ล็อกนะคะ จะเหมือนในรูปเลยนะคะ จะมีมือจับให้นอกใน มีหูช้าง ลูกค้าสามารถซื้อหูช้างมาล็อกตรงนี้นะคะ บริเวณนี้เลยซื้อกุญแจมาล็อกหูช้างบริเวณนี้เลย ล็อกได้ทั้งข้างนอกและข้างในนะคะ เป็นประตูสแตนเลสแบบเงานะคะ กรอบจะเป็น 3 นิ้วคูณนิ้วครึ่ง อลูมิเนียมลายไม้หน้า 4 นิ้ว เป็นบานเลื่อนยาว 6 เมตรนะคะ แบบนี้เลย กว้างๆ ยาวๆ ไปแบบนี้ สูง 140 เซนติเมตร ด้านล่างจะมีเส้นล่างเนี่ยนะคะ กันสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยวิ่งลอดมาในรางประตูนี้นะคะ ด้านล่าง จะมีล้อสแตนเลสขนาด 3 นิ้วนะคะ ด้านล่าง ลูกค้าท่านใดสนใจ งานประตูสแตนเลสเกรด 304 พร้อมติดตั้ง ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูสแตนเลสบานเลื่อน ผสมอลูมิเนียมลายไม้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ